สวัสดีซี่สู้ผู้สุขคนครับผม ก็สิมาตามแนวทาง ของปู่ธุดงค์งวดวันที่ 16 มิถุนายน 2568 รอบๆข้างก็สิมีแต่ป่ามันป่าอ้อยเนาะพี่น้องเนาะ งวดมื้อหนึ่งหันก็คือวันที่ 1นั่นก็คือบ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ หลุดไม่เข้า อ้าว เลขไม่เข้ามีหลุด เฮามาตามกันต่อพี่น้อง ปู่บ่อยู่บ่พี่น้อง เป็นจั่งใดก็บ่ปาก บ้านเพิ่นบ่อยู่บ่ เอิ้นจั่งใดมันก็บ่ขานบ่เหอแหม เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง มีแต่ป่าอ้อยป่ามันล้อมหมด โอ้ ปู่คือปลูกต้นนั่น ปู่คือปลูกต้นสัก ปู่ซื้อดินเพิ่ม ปู่ซื้อดินหม่องนี้แม่นบ่ ซื้อดินเพิ่ม ปลูกยก ปลูกกันต้นหญ้า ต้นยาง ต้น โอ้ เขาเจ้าซื้อมาปลูก อ๋อ เกษตรมาปลูกติ ต้นยางแหมมันจั่งได้กินเห็ดละโงก เนาะ อันนี้ปู่ซื้อเพิ่มเด้อพี่น้อง เดินนี่ ปู่ซื้อเพิ่ม บาดนี้ แม่ขาวเพิ่นว่าเกษตรเขาเจ้าเอาต้นนั้น ต้นสักมาปลูก ต้องอยู่บ่ เพราะว่าเกิบบ่ เพิ่นบ่อยู่ เลขขันน้ำมนต์ก็บ่มี ปู่บ่อยู่ เลขขันน้ำมนต์ก็บ่ทันได้เฮ็ดอยู่หั่น เลขขันน้ำมนต์ปู่ก็บ่ทันได้เฮ็ด กราบนมัสการครับผม
อยู่ดีไหมครับ
ปู่มาใส่ถาทางโดน อันนั้นมันยังบ่ว่ามันยา บ่แม่นยาบ่ครับเนี่ย
อ๋อ ไม้กวดทองเฮ็ดไม้กินข้าว
โอ้ เดี๋ยวมาตะวัดใดครับ
ข้าวเจียวนะ
ผมบอกว่ามันนั่น เดี๋ยวเบิ่งถือมาว่ามันไปเก็บเห็ด ว่ามันเห็ดเขาไข่ที่หั่นดอกโอ้ย นั่นปู่เฮ็ดมาหั่น ว่ามันเห็ดเขาไข่ เป็นดอกอีหยังก็เอิ้นเห็ดอีหยังก็ครับ
ไม้กวดห้า เขาเฮ็ดไม้กินแข้ว
โอ้
สีฟัน
เฮ็ดจังได โอ้ย ไปหาเห็ดยาก ซื้อเอา 10 บาทครับ
มันดีกว่ากันเด้อ
<laughs>
นะ แต่แถวมันเป็นจังซี่
เฮ็ดได้แล้วมันเป็นจังไดครับ
มันเป็นสีฟันในความนี่ เฮาอยากฟันเบียดให้เฮาสีมากินเฮา
โอ้ย
แต่เปลี่ยนอะไรแนวกินบักหอยก็ได้
โอ้ย
กินแขวก็ได้กิน ก็ได้
โอ้ย อันนี้ว่ามันนั่นปูนี่เก็บไว้บ้านนี่
บ่
เอาทิมบ่
เอาไฟแล้ว เก็บไว้ดี
เอาแต่พวกออกไปจะเผาแต่พวกอยู่เผาแต่กระดาษเอาพวก
เผาแต่ตู้มัน
เอาพวกนะเออ
เออพวกบ่เผา
บ่
มันหิว
พวกมันเขียว
เผาแต่กระดาษ
ขนาดนี้ยังกับน้ำตาลนี่กาแฟครับ ว่ามันน้ำตาล
มันทำเลมากกว่าเรา
ได้ฮอดกล้องยา
เห็นอยู่ เห็นมาอยู่
ลงมาเราก็มันคุยแล้วเนาะ
ผมย่างไปเบิ่งขันน้ำมนต์โอ้ปู่พันเฮ็ดขันน้ำมนต์ตัวนี่วะ
ไปเลย
เอาเลขปู่นี่ปู่เขียนให้ผมอยู่นะมันจังนั่น มันเขียนเอาคือบ่เข้าหลุดสองงวดหรอ
78
ครับ ผมเขียนไว้ถ่าแล้ววันที่ โอ้ 297 354 09
เจ้า
ก็คือว่าอันนี้ละ ในตัว
5345 9779 9229ตัดเอาบ่ครับ บ่เอาหรอกครับทางนี้เขาต้องเอาทางไง
อ๋อก็ซื้อไม้ละปากกา
บ่มีเงินครับ
<laughs>
บ่ถือจักเที่ย
มันสิถืออยู่ในกระถือดอกนี่ล่ะ
คู่เดียวนี่
เอ้าเอาแม่งไว้เถอะ นี่ล่ะนั่นไปได้ 297 354 09ไว้หั่นแพงว่าลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่เพิ่นไปบ่ในงาน
ไม่ไหวมันหนอน ข้าวห้องสวย
ออกบ่เกินนี่
บ่เกินนี่เห็นบ่ครับ ไปบ่เกินนี่
จับใส่ถือรถประมาณการจับใส่เอาล็อกเข้าไปเลย
เดี๋ยวพี่น้อง เก็บหน้าจอเอา อันคือยัง 29 27 97นี่สิก็ตัดซอยได้เห็นบ่ครับนี่ ตัดเอาซอยเอาบ่ครับ เลขสามตัว คือ 3554ไปจังซี่
แต่เพิ่นมา
ครับ
แต่เพิ่นมาจับให้เพิ่นจับเอา จับเอาละ
ส่วนสองตัวนี่คือ 9009พี่น้อง คู่เลขคู่เดียวกลับเอาเด้อ กลับเอา
ถือกระถือท่าน
แต่ว่าเลข แต่ว่าเลขติดเก้าอัน เจ้าของรถขายลอตเตอรี่ว่าขายดี เลขติดเก้า
ก็ตกมาแห้ง
เก้ามาแห้งคันว่าเก้ามาแห้งบัดนี้50คือดังแท้สั่น
ทางสีดำ
เลขดังบ่ออกบ่มาจักเที่ย
ดังกว่านั้นดังให้เราสร้าง ก็ส่วนเราเลยดังเป็นจะความ
ครับ แม่นอยู่ครับส่วนตะเลขเจ้าของ เอาพี่น้องเฮาแคปหน้าจอเด้อถ้ามักถ้าชอบก็คือหาลอตเตอรี่แหละ9009เด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามัก97ก็ตัดได้ซอยได้92ก็ซอยได้72ก็ซอยได้ หรือว่า54ตัดเอาซอยเอาเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนเลข2ตัวนี่ก็คือผู้ให้ชุดเดียวคือ09เฮากลับตัวน้ำเนี่ยล่ะเลขหางเดียวหนึง เอาตามนี้ครับผม มักชอบตัวใดเฮาก็พิจารณาเบิ่ง
ที่นั่นแหละ
บ่มักเฮาก็ผ่าน
ที่สำคัญถือก็ถือ
นะครับ ถือก็คือถือกันบ่ครับ
เนี่ย ไปที่ทั้งหลาย
บ่ถือก็คือไปเลย
กลับบ้างนะ ไม่ใช่จะเอา
กลับนำแม่นบ่กลับนำแม่นบ่
09 ก็ต้องกลับ90
09ก็กลับนำเนาะ
ให้หางเดียว
กลับนำคู่เดียวหางเดียวหนึง
97
ที่สำคัญละก็ถือปซุย
บ่ถือกันสิ
ไม่แต่ซุยนะ บางหัน2 5 2ซุยปุ๊บ
เอาถุงไม่จะถุงเนี่ยน่ะสิใส่เศษซุ่มนี่
อันนี้
เนี่ย
อันนี้บ่คือเฮานั่นเนาะครับเนาะ อันบ่คือเฮาซื้อมาใส่เอาเนาะครับเนาะ อันนี้แม่อันนี้หยังก็แล้วอันนี้ครับอันนี้หยังก็แล้ว
เป็นห้า
พัดลม
ฮะ สังฆทาน สังฆทาน สังฆทานนี่สู่เฮามาใส่เอาบ่ได้ดอกครับ แม่นบ่ครับซื้อมาใส่เอาคันเฮาซื้อสำเร็จมาจังซี่นั่นจักแม่นหยัง
ง่ายเด้อ
นี่ครับอันสังฆทานนั่นจังซี่ สู่เฮาซื้อมาใส่เอาเฮ็ดเอาดีกว่านะ
ใส่สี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  ปลา
พี่น้องแคปหน้าจอเด้อ มักชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งบ่มัก
นะครับมันมารับลำเรื่อยๆ
สาธุขอให้เข้าเด้อปู่
เอาคาราวานนะครับไม่ชอบชื่อว่าถือ
เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม